ว่าหลาย ย่านในภาวนา <coughs> ย่านผ้านังภาวนา อันนั่งภาวนาตะกี้หลวงพ่อห้อยจีน <coughs> อันหลวงพ่อห้อยจีนผ้านั่งนี่โดน2 ชั่วโมง <coughs> อันหลวงปู่ไข่แน่ชั่วโมงกว่า เศร้า อันหลวงพ่อห้อยจีนขึ้นธรรมาสน์โอ้ตายเลยมื้อนี้ <laughs> มันจะมีกระดิ่งได้ขันบ่ยินเสียงสัญญาณว่าให้เศร้าดอก ว่าให้เศร้าภาวนา ว่าให้ออกปวดขาปวดยังก็ทนอยู่หั่นละ ไม่ใช่นั่นบ่ตะกี้ไม่ใช่ตาซุ่มคุ้มนี่ไม่ใช่ตาไม่ใช่ท้องแม่ใช่ไผ่ คุม <coughs> วัดเก่ามี2 คนละมาวัดประจำ ไม่ใช่ตาเย่ ไม่ใช่หนูไม่น้องไม่ใช่หนู <coughs> เย่ไม่ใช่หนูเนี่ย ตุ้มนี่มา ภาวนาวันศีลวันพระมาประจำ ปวดเข่าคักๆเพิ่นบ่พาเศร้าง่ายแล้วกัน พ่อปวดแต่ว่าปวดจิตมันบ่กระวนกระวายเด้ คันปวดจิตกระวนกระวายบ่ได้บ่ร่วมใจบ่ร่วม คันปวดเข่าเหรอ จิตเคว้งคว้างโอ้ยนั่นพาเศร้าแต่น้อยจังซั่นจังซี่นั่นก็คิดด่าผู้พาภาวนามา มันบ่ได้หยังดอกนั่งนี่นั่งโดนๆก็ปวดซื่อๆว่าซั่น อันแนวนี่บ่ร่วมใจ ถ้ามันปวดเข่าปวดเข่าโอ้ ใจมัน จ่อเข้าไป เอ้าเพิ่นบ่ให้เศร้ามันปวดเข่าก็ แนวจดจ่ออยู่ตะกบอนมันปวดมันหยัง มันก็ดิ่งลง หนึ่งก็ ก้น หลูพื้นศาลาแล้วว่าแป้นศาลาหลูลงไปว่ามัน เจ้าของลงไปว่าตารางศาลา แท้ที่จริงว่ามันอย่างมัน จิตมัน ว่างมันหลูจิตมันหลู แป้นศาลามันหลู หัวจักบอกว่ารู้ก็จะบ่หัวจักอีกละ แป้นศาลามันทะลุมันยุบลงน่ะเขาว่ารู้ภาษาอีสาน พื้นมันรู้ลง เอามันรู้ปั๊บมันก็สบายแล้วเปลี่ยนจากทุกข์ มันว่างอะไรมันว่างทุกข์สัมปยุตกับ ทุกขเวทนามันว่างจิต มันก็สบายเจ้าบาท นั่น อันต้องผ่านอย่างสั้น ผ่านเจ็บผ่านปวดสู้มันสู้มัน แต่ว่าให้มีสติว่ามันสู้แล้วฟุ้งซ่าน อันสู้ฟุ้งซ่านก็บ่ได้บ่ว่างใจนี่บ่ว่าง บ่ลงแน่วแน่ สู้ด้วยสติ จดจ่อเข้าไป มันถ้ามันว่างมัน เปลี่ยนเป็นคนละอย่างไปเลย ความเจ็บความปวดความ ร้อนความทุกข์ยากเนี่ยไปใส่เบิดแล้วหายไป เป็นความว่างความ สบายใจ ใจสบายใจบ่มีทุกข์บ่มี สมมุติบัญญัติบ่มี เวลาหน้าที่ มันเป็นได้เบิดล่ะนั่งก็เป็นนอนก็เป็น ยืนก็เป็น เดินก็เป็นเดินจงกรมเนี่ยมันก็ย่างตัวมันไม่ได้อยู่ปกติเด้ ย่างกลับไปกลับมา แต่เวลาใจมัน ร่วมมันว่างมันก็ เป็นอีก วิถีหนึ่งมิติหนึ่งของมันอีก สบายเดินอยู่เบิดคืนเบิดวันก็บ่มีทุกข์เลย นั่นมันว่างมันเป็นสั้น ภาวนาเพื่อสิให้ มันว่างเพื่อสิให้รู้ สุขรู้ทุกข์นั่นแหละ ให้มันรู้เจ้าของรู้ใจนี่แหละ เพียงยังค่อยให้นั่งนานๆเพียงยังค่อยให้นั่งสู่ทุกข์ กำหนดรู้ทุกข์พิจารณาทุกข์ เพื่อมันเมื่อมันทุกข์ถึงที่สุด มันก็ต้องสุขนะเพิ่นยังว่าสุขกับทุกข์มันบ่เที่ยง เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างเพิ่นยังว่าสุขังวาดุขังวาอดุขะมาสุขังวานะสวดธรรมสวดอนัตตลกนสูตร ใช่มันเข้าใจในสุขในทุกข์นี่เด้ภาวนา ให้มันเข้าใจในความยึดความถือมันยึดหยังถือหยังมัน หลงไอ้หยังนี่สิให้มันรู้ในบอนมันหลงหลงนี่แหละ หลงอันใด เพ่งบันหันเพื่อสิให้มันรู้ หลงสุขหลงทุกข์หลงสุขเพ่งสุข น้อยนึงมันก็สิเปลี่ยนไปหลงทุกข์เพ่งทุกข์ เนี่ยภาวนาเนี่ย สร้าง บารมีภาวนาให้มันมากๆเขา มันมีสติมีปัญญา มันจังค่อยรู้ละรู้ว่าง มันจังค่อยเสีย เบิดทุกข์ เบิดทุกข์ สิ้นทุกข์เพราะ ไม่โลภไม่โลภความบ่โลภนี่ก็บ่มีทุกข์ บ่โลภนี่ก็ทุกข์สิ้นไป บ่โกรธนี่ก็ทุกข์ก็เบิดไป บ่หลงมัวเมายึดมั่นถือมั่น ทุกข์เบิดไปเนี่ยภาวนาเพื่อสิให้เบิดทุกข์เด้อ เพื่อสิให้มันสิ้นทุกข์อันแท้จริง มันภาวนาเพื่อเสียเงินเอาทองนี่มาภาวนาเพื่อสิเห็นเลขเห็นเบอร์ สิไปซื้อเลขสิร่ำสิรวยมันก็ไปอีกคนละทางละ นั่นเป็นมิจฉาภาวนากัน เป็นมิจฉาภาวนามิจฉาสติมิจฉาสมาธิตั้งสติไว้บ่ชอบ อันกำหนดไปกำหนดไปเอาให้ใจร่วมร่วมโอ้เลขที่ออกตัวใด มากขึ้นให้เห็นเด้อนั่นเป็นมิจฉาสติแล้ว มิจฉาสติมิจฉาสมาธิ มันบ่เป็นไปเพื่อความ สิ้นทุกข์หมดทุกข์ปล่อยว่าง ทุกข์ ภาวนากำหนดรู้ทุกข์เกิด กำหนดรู้มันเพ่งมันพิจารณามันแต่ มันปวดเข่าคักๆมัน ปวดเข่าคักๆมันเป็นไฟ มันเป็นไฟมันเป็นน้ำแข็งคันว่าเย็น คันเย็นก็เป็นน้ำแข็งเบิดโต คันร้อนก็เป็นไฟเบิดโต นั่นยังเป็นเวทนาใหญ่ยังมันทุกขเวทนาคันพ่อปวดพ่อยุดยุดยิดยิดมันหายไปเนี่ยเว้ยมันว่าแม่นเวทนา <laughs> ที่แรกผู้ลางคนก็ปวดไปแน่จักน้อยพุทโธพุทโธรู้ไปมันก็หายนี่ นั่นว่าท่านแมนเวทนาแท้ๆมันต้องเป็นไฟ เผาเบิดโตซะกัน เย็นเบิดโตซะกัน เย็นร้อน เป็นเย็นเปลี่ยนเย็นเป็นร้อนอยู่หั่น สองยกสามยกอยู่หั่นซะกัน นั่นแหละมันว่างมันผ่านอันนั้นได้นั่นเพิ่นยังว่า ผ่านเวทนา ผ่านทุกขเวทนา หูที่สุดของมันน่ะบัด หูเวทนาก็ เป็น สัมปยุตอันหนึ่งหรือว่าเป็นเวทนาเป็นอารมณ์อันหนึ่ง อารมณ์ทุกข์ สุขเวทนาก็เป็นอารมณ์อันหนึ่งอารมณ์สุขสบาย เข้าใจอย่างสั้นได้ภาวนาเพื่อให้มันเข้าใจความจริง มันยังค่อยสิปล่อยสิว่างได้ตัวนั้น ความโกรธความ ถือตัวถือตนมีอยู่มันก็หายออกไปเบิดแหละ เบิ่งใจเจ้าของโลดผู้ใดภาวนา ว่าเจ้าของภาวนาเป็นมันยังเครียดผู้นั้นสั่งผู้นี้อยู่เฮ้ยภาวนาบ่เป็น <laughs> บ่พอใจกับผู้นั้นบ่พอใจกับเฮียนนี่เฮียนนั่นอยู่นี่ คนภาวนาบ่ทันเป็นจังซั่นสิไปว่าเจ้าของภาวนาเป็น ภาวนาเป็นต้องว่าง ความโกรธความเครียดความ ยึดความถือ มันต้องว่างมันต้องโล่งในใจ แต่เนี่ยยังมันภาวนาเป็น เอ้ามันเฝ้าไปแล้วบ่ มันจะไปโรงเรียนรับพร